อ่าสวัสดีครับพบกับผมโมอีกแล้วนะครับผมกับ Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับผมใน part ที่เอ่อสิบสี่ น่าจะ สิบสี่ แล้วนะครับผมหลังจากที่ภารกิจที่แล้วนะครับผมเราไปบุกฐานป้อมปราการมาคารอฟครับผม แล้วตอนนี้ได้ข้อมูลมาเสริมก็คือที่เบอร์ลินนะครับผมมีลูกสาวประธานาธิบดีโดนจับอยู่นะครับผมกัปตันไพเลยติดต่อไปที่จ่าแซนแมนที่กำลังทำการบุกอยู่ที่เบอร์ลินนะครับ ให้ไปช่วย ให้ไปช่วยอเลนานะครับผมลูกสาวของประธานาธิบดีนะครับผม เรากำลังไปคุณอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้อยู่ชั้นฟิตอยู่ชั้นห้านะครับผม อยู่ตรงตึกตรงข้ามนี่มันอะไร Rest Stop อะไร โอเค วางโทรศัพท์แล้วอย่าไปไหน โอเคครับ เรา part นี้ไปช่วยลูกสาวประธานาธิบดีนะครับผม ไปครับ แม่ง เราโดนลอบยิง เราต้องออกมาจาก kill zone เดี๋ยวนี้ ไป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 เข้าไปในตึก
Metal zero one, we've lost contact with the German division commander. What's the status on the ground?
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย เรากำลังจะพ่าย โอเคครับ อุ้ย เอ ซี อาร์ Hybrid อุ้ย ยี่สิบนาทีก่อนหน้านี้ สโกชเอิร์ธโลกที่กำลังแผดเผา วันที่ สิบสาม ตุลาจากฟอสคนเดิมนะครับผมที่เบอร์ลินเยอรมันตอน สิบโมงสิบแปดนาที สามสิบ วิ แม่งเอ้ย เบอร์ลินแม่งเละมากเลย เรไนท์ทีมจะไปตามหาลูกของลูกสาวประธานาธิบดี มามาครับ เอสกาใช่ป่ะ เอ้ย เอ ซี อาร์ Hybrid กับ เอ็ม สิบสี่ นะครับผม อาร์ พี จี ระวัง โอ้ย แม่งเอ้ย ฮอตก ฮอตก ข้างบนข้างบน ชั้นสอง อุ้ย ระเบิด ยิง ตายไหมไม่ตาย เราตายแล้ว ตายแล้ว เห็นไหม ไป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  โอ้โอ้โอ้เราโดนยิงข้าง โอเค ไปดูทางนี้ เคลียร์ไหมเคลียร์ โอบแม่ง นี่ไง โอบเลย เย้จ่าแซนแมน อื้อหือ ไปไปไป ไปครับ ไป โอ้ย ไม่เคลียร์ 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 ตาย ตาย ไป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  ตายไหม ไม่ตาย ลบ ไป เคลียร์ ไป เครื่องบินพวกเรา ไปโอ้ย ไม่เคลียร์ ชึบ reload ไป มีลูกซองเหรอ โอ้ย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  อือหือ ลงไปลงไปเปลี่ยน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  เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่ไง เคลียร์ไหม ต้องเคลียร์โอ้โอ้ตรงนี้ไม่เคลียร์ ไปไป ไปครับ ไปช่วยลูกสาวประธานาธิบดี ไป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  ขึ้นไปบนบันไดโอเค คุมพื้น ยึดพื้นที่เดี๋ยวนี้โอเค โอ้ย โอ้ยอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจ่าแซมแมนขอโทษชี้เป็นของจริงนี่จ่าโดนไปแล้วเนี่ย reload ไป นี่ก็ เรียบร้อย นี่คือ Metal Zero One ชั้นบนเคลียร์แล้ว อ่านี่ข้างใน Granite Zero One เราอยู่ในตำแหน่งแล้วรับทราบ เฮ้ย โอ้โหอยู่เต็มเลยอืมอืมโอ้โหอยู่เต็มเลย ยิงไม่โดน นะลองเคลียร์พื้นที่ให้แบบอีกหน่วยหนึ่งที่ไปช่วยนะครับผม ได้เคลียร์พื้นที่อ่ะเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว
Granite zero one, Overwatch established.
Granite Zero One เคลียร์ แล้ว
Copy that. We're inbound.
โอเคเรากำลังลงจอด
Target's in the L Z. Missiles loose.
เย็ดเท่ ไอ้สัส เละ อืม
Granite team is on the deck now.
โอเคครับหน่วยเรากำลังเข้าไปโอ้ยมาแม่งมา
Fire!
cover cover ให้เพื่อน เคลียร์แล้ว Granite ไปเลย โอเคครับหน่วยนี้น่าจะเป็นหน่วยที่แบบให้เราไปช่วยเนี่ยครับ อะไรวะ ข้างล่างเหรอ เพื่อนเพื่อน
Solid copy, zero one. The air corridor is clear for our A tens to commence gun run.
ยิง โอ้โหเต็มเลย
Metal zero one, this is Valkyrie two six in the airspace and at your service.
อือหือ
Stand by for you to mark first target.
นะอืม กด สี่ อ่ะ
Contact.
โอเค
Not in position.
เอายิงไม่โดนฉีบหายแล้ว
Metal zero one standing by.
อ๋อเราต้อง ลากจากนี้ไปก่อนนะครับมันถึงจะลงถึงตรงนี้แล้วกัน อ่ะ
Got a tally on the target.
เรียบร้อย ตาย ตาย ตาย
Standing by for target.
ยึบอืมโอเค จากนี่
Target acquired.
ไปครับ อืมเอาสองคันรวดเรียบร้อยสองคันรวดตาย เคลียร์ไหม ข้างล่าง โอเคครับ ข้างล่างเคลียร์ reload ขอบคุณที่ช่วย ติดหนี้มึง ระวังด้วยนะกำลังบุกเข้าไป โอเคครับ กำลังไปช่วยลูกสาวประธานาธิบดี เรนิสเจอ เจอเทน่าไหมว่าเธอเฮ้ยไอ้ด้านซ้ายแม่งมาอีกสองเฮ้ย เกิดที่อะไรขึ้น โอ้ย โอ้โห ไม่รอด ไม่รอด เรียบร้อยครับ เกรนิสเกรนิสเกรไนท์หรือเกรนิสป่ะไม่เรียกช่างไหมมันตายเฮ้ยพวกเขาตายแล้วเกิดอะไรขึ้นมาโอเวอร์ลอดทีมเกรไนท์เรียบร้อยไปแล้ว
Affirmative, Sandman. Link up with the German tank column south of your position and proceed to the target building.
ไปรวมกับกลุ่มรถถังเยอรมันทาง ตอนใต้
Over.
จะได้มุ่งหน้าไปที่ตึก โอ้โหหน่วยที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับผมผิดแผนนะครับผม เราต้องไปแทน เดี๋ยวลงมาข้างล่าง โอเค ไป ชึบ เฮ้ยมึงลงมาอย่างนี้เลยเหรอ อือหือ ไอ้เหี้ยมึงลงมาไปขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ยทหารราบมึงโหดสัตว์อะ ไป วิ่ง ถามหา ไป ไอ้เหี้ยมีคนเจ็บ ไอ้เหี้ยมีคนตายเยอะมากเลยตรงนี้ ไอ้เหี้ยพวกเราทั้งนั้นเลย น่าจะเป็นทีมทีมนอส ตายสาม ทีมอเมริกัน อยู่บนพุ่มเกาะรัสเซียอยู่บนสะพาน กูอยากให้มึงไปจัดการให้หน่อย เฮ้ย แม่งมีทีเก้าสิบข้างหน้า ได้ จัดให้ ไอ้เหี้ยหาย โอ้ reload ก่อน reload ก่อน อืม เรียบร้อย ขอปืนคืน ไป โอ้โห เต็มเลย เต็มเลย อืม เรียบร้อย ไป อืม มีว่า มี reload นี่ นี่แน่ ตาย เฮ้ย แม่งมาอีก แม่งมาอีก เคลียร์หมดยัง เคลียร์หมดแล้ว ไป ย้ายย้าย อ๋อ ยังมีตรงนู้น เรียบร้อยไป มีอีกเปล่า หมดละไป โอเคพวกเราเคลียร์แล้วกำลังมุ่งหน้าไป ตามรถถังไป โอเคเราต้องตามหลังรถถังไปนะครับ เยสสำเนียงเยอรมันนะโอ้ย นี่แน่ ไป โอ้ย หูวิ่งหูวิ่ง นี่ก็นั่นไง นี่ไง ไป เรียบร้อย ไปไหม reload ไป มีอีกมีอีก reload เรียบร้อย ฮะ ยิงหลัง เอ้าไอ้เหี้ยมึงเล็ดรอดมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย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  อืมเรียบร้อย ไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ไปไป reload ก่อน เอาเพื่อนเพื่อนไป โอ้ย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 เอาเอา ไอ้เหี้ยมึงเคลียร์กันยังไงเนี่ย เอาไปแดก โอ้มันถอยแล้วไป ยิง ยิง โอ้ยได้ไงมีนู้นมีนู้น โอ้เต็มเลย อืม reload อุ้ยอืม ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยตึกถล่ม อ๋อนี่ครับน่าจะเป็นเหตุการณ์มาตอนเริ่มเมื่อกี้นะครับผม โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย อือหือ โอเคครับ เอายังไง เอ้ยอ่านี่ตัดมาปัจจุบันละเมื่อกี้เมื่อตอนฉากแรกเฮ้ยเราโดนลอบโจมตีเราต้องออกไปจาก kill zone ตรงนี้เร็ว ไปเร็ว เข้าไปในตึก
Metal zero one, we've lost contact with the German division commander.
ไปครับ ไอ้ เหี้ย
What's the status on the ground?
เกิดอะไรขึ้นจากข้างล่างเราติดต่อผู้บัญชาการกองเยอรมันไม่ได้เลย
Missed your last zero one.
รถถังแม่งเจ๊งไปแล้ว
Zandman,
แม่งไอ้เหี้ยเอาตึกมาถล่มเรา ไม่ได้เราจะไปตามหาเด็กเราจะไปตามหาเด็กผู้หญิง
Fast. Berlin is
ถ้างั้นก็ต้องเร็วๆนะเบอร์ลินกำลังจะแตกแล้ว มาทางนี้ ไป ตามจ่า โอ้โหนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่มันแบบเล่นเอาตึกเล่นแบบระเบิดตึกจะแบบจัดการแบบไอ้นี่เลยแบบไม่ให้รอดเลย กูคิดว่าหลังจากนี้แม่ง อาจจะถล่มลงมาอีกไม่นานก็จริงนะดูสภาพแม่งนี้ตามตามจ่าไป ไป เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมีประตู กูเห็นแล้วไปพัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนคนคน ไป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  หนึ่ง ระเบิด ไอ้เหี้ยมึงหลบกู มีไหม เออเออนี่นี่ไง เหรอ โอ้โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม โอ้ reload reload นี่ไปอ๋อ ไป
They're moving her to the third floor for extraction.
มีมีข้างในมีข้างใน
You have zero time.
เฮ้ยเรากำลังจะเรากำลังจะไปเราเรากำลังจะเสียเธอไปแล้วไม่ใช่เสียนี่คือจะตายนะแบบเวลาน้อย เพราะมันไม่ฆ่าหรอกผู้หญิงอะ ถ้าฆ่าแม่งก็เร็วเกินอะ ไปเร็วไปเร็ว โอ้โห อืมกระสุนหมดเหลืออันนี้แล้วไปไป รีบทำเวลาครับรีบทำเวลาไปไป นี่ไงอืมนี่ไงตัวตัวบงการตัวบงการไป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  โอ้โหนี่เราฝ่าฝูงตัวไปเลยขึ้นมาได้เลยขึ้นไปชั้นบน
I S R shows they're extracting the girl now.
เฮ้ยกูเห็นพวกมันแบบจะเอาตัวผู้หญิงไปแล้ว เฮ้ยไม่เราต้องทำได้ไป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 ฟอสทางนี้ ไหนเฮ้ยนั่นไงได้ยินเสียง ไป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 รีบไปช่วย เปิดประตูเลย ได้ ประตูไหนอะประตูนี้เหรอ จ่าประตูไหน ประตูนี้ ยังไง ฟอสเอาเลยเตะ อุ้ยอืมไอ้เหี้ยแม่งเล่นแบบโอ้โห เฮ้ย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 มันมาแล้วเฮ้ยปืนปืนปืนยิบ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 เร็วดิ หนึ่งสองเรียบร้อยไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วจ้า เฮ้ยไม่ ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์ เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดน ไม่ได้ไม่ได้เสี่ยงไม่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวเอง Overlord Overlord ไอ้เหี้ยมาช้ากันไปว่ะ โอ้โหเกือบทันแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็จบไปกับอีก part แล้วนะครับผม เดี๋ยวก็เจอกัน part หน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ